ครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามา Update ดูตัว กล้วยฟลอริด้านะครับ ที่ทำการผ่าตาหรือว่าผ่าเหง้าเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ผ่านไป 3 สัปดาห์แล้วนะครับเนี่ย ก็จะเห็นว่า เหง้าตัวใหญ่นะครับ เริ่มมี เนี่ยครับแตกโผล่จะโผล่หน่อมาแล้วนะครับเนี่ย มา1หน่อนะครับ อันนี้ผมใช้ตัว เป็นเศษพวกใยกาบกล้วยครับคลุมไว้ นี่ครับอันนี้ ตัวที่2น่าจะเนี่ยครับ ฝั่งนี้ครับอาจจะยังไม่โผล่ครับแต่ว่าไม่น่าจะ เกิน 1-2 สัปดาห์นะครับก็น่าจะเห็นเนี่ยว่ามันแข็งครับน่าจะรอดอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ แต่ส่วนที่จมดินฝั่งนี้ครับ น่าจะเน่าครับน่าจะ โดนพวก หนอนดินหรือว่าอะไรกินไปครับแต่พวกเนี่ยครับกดดูแล้วแข็งๆเนี่ยพวกที่มันมีเนี่ย น่าจะขึ้นใหม่ครับอันนี้น่าจะ ได้กี่หน่อไม่รู้ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่พวกนี้เนี่ยฝั่งนี้ตายแล้วครับยุบๆไปแต่ถ้าพวกกดดูแข็งๆก็คือ น่าจะรอดนะครับเดี๋ยวรอเขาโผล่หน่อขึ้นมาครับส่วนอันนี้จะเป็นหน่อเล็กครับที่มีลูกยออยู่ข้างๆหน่อเล็กก็เนี่ยครับผมคุมไว้นี่ครับหน่อเล็กก็มานะครับเนี่ย ฝั่งนี้รอดนะครับมาเนี่ยอันนี้ก็เหมือนจะเริ่มมีมาอีกนะครับเนี่ยหนึ่งตา เนี่ยครับต้องรอเขาโผล่มา สมบูรณ์ก่อนนะครับถึงจะมาลุ้นกันว่าจะได้กี่ต้นครับโอเคครับมา Update ให้ดูเรื่อยๆครับ วิธีนี้ถือว่า น่าจะได้ผลสำหรับการขยายกล้วยนะครับอันนี้เป็นฟลอริดานะครับผมลองทำดู